สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับ ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาสมาชิกนะฮะมาดูสูตรวิ่งล่างเดินดีสูตรนี้เดินดีจริงฮะ เป็นสูตรแบบ2ตัวมา1ตัว นะครับ สูตรนี้เดินยาวๆนะครับผมย้อนให้ดูแค่อันนี้ผมย้อนให้ดู7งวดนะแต่สูตรมันจะเดินยาวกว่านี้อีก นะครับพอวิธีคิดวิธีทำนะครับสูตรนี้ผมรันโปรแกรมไว้ดู นะครับเดินดีจริงๆนะครับก็นำมา แปลคำนวณเป็นสูตรมือให้สมาชิกได้รับชมกันในคลิปนี้นะครับวิ่งล่างเดินดีนะฮะ2ตัวมา1ตัว นะครับ พร้อมกับสูตรเด่นล่างนะครับสูตรนี้เป็นเด่นล่างคู่คี่นะครับในแต่ละงวดก็จะ เลขคี่หรือเลขคู่จะมาแบบ2ตัวเหมือนกันนะฮะ เด่นล่างคู่คี่สำหรับสูตรนี้ นะครับมาเทียบชนกับ วิ่งล่างเดินดีนะครับ2ตัวมา1ตัว นะครับสูตรนี้ชอบมา2ตัว นะครับเนี่ยเลข2ตัวนี้ชอบมานะครับเดี๋ยวดู พอวิธีคิดวิธีทำนะครับ ทั้ง2สูตรเลยล่างล้วนๆนะครับ <coughs> ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทอนนักคำนวณ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วย ครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ นะครับฝากคำเตือนไว้ด้วยก็แล้วกันทางช่องฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองถูกผิดกับขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือสูตรนะครับ2ตัวมา1ตัวอันนี้ก็คือผลออก นะครับ สูตรงวดแรกนะครับ2ตัวมา1ตัวได้8กับ9ผลออก8 9เลยนะครับเดี๋ยวผมมีวิธีคิดวิธีทำให้นะครับสูตรนี้ชอบมา2ตัวเนี่ยชอบมา ทั้ง2ตัวเลย ครับถูกเป็นงวดที่1นะครับ มาต่อกันงวดที่2ครับ วิ่งล่างเดินดี สูตรได้6กับ7นะผลออก6 1ครับ มาที่เลข6ฮะงวดนี้ ที่หลัก10ถูกงวดที่2 งวดที่3นะครับ สูตร นะครับได้เลข9กับเลข0ผลออก09จับตาดูแถวแรกดีๆนะครับแถวเนี้ยนะครับ งวดนี้ก็มาครบฮะ เหมือนที่ผมบอกนะครับ สูตร2ตัวชอบมาครบนะสมาชิกนะ มันชอบมาครบนะครับเดี๋ยวจะไปไล่ดูว่ามัน ผมย้อนได้ดู7งวดเนี่ยมันมา ครบกี่งวด นะครับ ถูกงวดที่3งวดที่4สูตรได้3กับ4ผลออก4 3นะครับ งวดนี้มาครบอีกนะครับ ถูกฮะ ออก4 3ที่10หน่วยล่าง งวดต่อมางวดที่5ฮะสูตรได้9กับ0พอดอก79งวดนี้มาแถวแรกอีกเห็นไหมฮะแถวแรกนี่ไม่หลุดเลยนะสมาชิกนะ ก็9ครับมาที่หลัก <coughs> หน่วยล่าง นะมาที่หลักหน่วยล่างงวดนี้ งวด ที่6นะครับย้อนให้ดู7งวดเลยแต่สูตรนี้จะเดินยาวกว่านี้นะครับ งวดที่6นะครับสูตรได้เลข7กับเลข8พอดอก78เลยนะครับก็มาครบนะฮะ มาครบอีก ที่2ตัวล่างมาครบที่2ตัวล่าง78ถูกฮะ งวดที่ผ่านมาเนี่ยฮะสูตรได้9กับ0นะพอดอก90นะก็มาครบล่างอีก นะครับ มาครบล่างอีก90ถูกฮะ ทีนี้ นะครับ ไปดูนะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับวิธีคิดวิธีทำเป็นมาอย่างไงทำไมมันชอบเนี่ยเลข2ตัวแค่นี้นะมันชอบมา เนี่ยฮะ ดูนะสมาชิกนะ <coughs> เดี๋ยวมาดูกันสักนิดหนึ่งเนี่ย งวดแรกเนี่ยสูตร2ตัวเนี้ยมาครบ จาก7งวด1 2 3 4 5 6 7จาก7งวดเนี่ย มาครบ2ตัวล่างซะ5งวดเลยเลข2ตัวเนี่ย นะครับ อีก2งวดเนี่ย มาหลักเดียว นอกนั้นมาครบ2ตัวล่างเลยไปดูฮะ นี่ครับวิธีคิดวิธีทำ ผมไม่ได้โกหกนะครับตามสูตรมันมาจริงๆนะครับ2ตัวชอบมาครบนี่ฮะตามสูตรมันมาแบบนี้เลยนะครับสมาชิกนะแคปสูตรไว้แล้วลองไปย้อนดูนะครับ ว่าผมจะโกหกไหมนะครับ งวดที่จะถึงนี้วิธีทำนะฮะ วิธีทำนะครับนำหลัก หมื่นหนึ่งครั้งบวกหลักพันหนึ่งครั้งบวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1อีก2ครั้งบวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก7คงที่นะครับเอาบวกกันดู0บวก3ก็ได้3 3บวก1ท้ายเลข4 4บวก2ลงท้ายเลข6 6บวก2ลงท้ายเลข8 8บวก7ลงท้ายเลข5 5บวก7 5บวก7คงที่นะครับลงท้ายเลข2ครับ2บวกเพิ่มไป1ได้เลข3งวดนี้ได้2กับ3สมาชิกนะระหว่าง2กับ3จะมาครบล่างไหม3 2 2 3เลย นะครับถ้าไม่มาก็เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ส่วนมากจะมาที่แถวแรกนะฮะงวดนี้ได้2กับ3นะฮะสมาชิกนะได้2กับ3พิจารณาเอา นะครับ ว่ากันไปตามสูตรนะครับถูกผิดอยู่ที่สูตรนะครับผมเป็นคน คิดคำนวณมาฝากสมาชิกถ้าชอบจัดพอขัดผ่านงวดประจำวันที่ 16/4/67 นะฮะ ได้2กับ3งวดนี้นะ เด่นล่าง2ตัวมา1ตัวเน้นไปที่แถวแรกมาดูสูตรที่2กันฮะเด่นล่างคู่ขี้นะครับ <coughs> เด่นล่างคู่ขี้ บทแรกสูตรได้9กับ1นะฮะได้เลขคี่พอดอก6 1นะครับ1นะครับมาที่หลัก หน่วย ถูกนะครับ งวดที่2สูตรได้9กับ1ได้เลขคี่ฮะ พอดอกสูตร9 9ฮะ <coughs> มาที่หลักหน่วยล่างอีก ถูกงวดที่2งวดที่3สูตรได้1กับ3ได้เลขคี่ครับพอดอก4 3 3มาที่หลักหน่วยชอบมาหลักหน่วยเลยเนี่ย ชอบมาหลักหน่วยนะสมาชิกนะพิจารณาเอา ถูกงวดที่3งวดที่4สูตรได้9กับ1ได้เลขคี่ครับ ดอก7 9 9ครับก็มาที่ หลักหน่วยล่างอีกนะหน่วยล่าง ยาวๆเลยนะครับ งวดที่5สูตรได้8กับ0ได้เลขคู่5งวดที่นะครับพอดอก7 8 8นะครับมาที่หลักหน่วยล่างอีกนะครับ งวดที่ผ่านมานะฮะสูตรได้7กับ9ได้เลขคี่ครับงวดที่ผ่านมาพอดอก9 0 9นะครับก็มาที่ เลขคู่เลขคี่ นะครับ9อันนี้งวดนี้มาที่หลัก10นะเลข9ถูกฮะไปดูวิธีทำกันฮะเด่นล่างคู่คี่ <coughs> สูตรนี้นี่ครับวิธีทำง่ายๆเลยเห็นไหมฮะสมาชิกนะแคปสูตรไว้แล้วลองไปย้อนดูนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมโกหกอีกมัน นะครับ ผมคิดตามสูตรนะสมาชิกนะถ้าไม่ชอบ ตามสูตรก็มองผ่านได้นะครับไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับถ้าชอบนะครับ เนี่ยฮะวิธีทำนำหลัก10ล่าง1ครั้งบวกหน่วยล่าง1ครั้งเนี่ยบวกกัน ได้เท่าไหร่แล้วก็มาบวกเลข2คงที่บวกกันดู9บวก0ลงท้ายด้วยเลข9 9บวก2นะครับลงท้ายเลข1 1บวกเพิ่ม ไป2แต้ม1 2 3ก็ได้เลข3งวดนี้ได้เลขคี่ฮะได้1กับ3นะครับพิจารณาเอานะครับ1กับ3นะครับชอบจัดนะครับ ขัดก็มองผ่านนะสมาชิกนะขัดก็มองผ่านนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับ วันนี้ได้1กับ3นะครับได้1กับ3ได้เลขคี่อีกฮะ ได้เลขคี่ ครับ หัวประจำวันที่ 16/4/67เดี๋ยวไปเทียบชนกับอีกสูตรที่คำนวณไปก่อนหน้านี้สูตรนี้วิ่งล่างเดินดี มันชนที่เลข3ข้างบนนี้จะมาไหมเลข3ถ้าไม่มาก็คือ2ฮะ จับ2 1เลย2 1 2 3นี่แหละมันอยู่ที่2 3เนี่ยนะครับ2กับ3เลข1อีกตัวหนึ่งนะครับแต่ผมชอบเลข3นะตัวชนนะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตาม นะครับ ผมชอบสูตรนี้มากกว่านะครับ เลข2กับเลข3ผมคิดว่าน่าจะมาสักตัวที่ เลขเด่นล่างนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ